ครับสวัสดีครับเพื่อนๆช่างท้องถิ่นจังหวัดชัยภูมินะครับผมนายธรรมนูญธรรมะนะครับผอ.กองช่างอบต.สาวสวนบ้านแท่นนะครับ วันนี้สืบเนื่องจาก คลิปเมื่อวานนะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตนะครับการใช้ โปรแกรม Arc GIS นะครับหรือ ArcMap นี่นะครับ นี่ครับตัวโปรแกรมผมโหลดและติดตั้งไว้แล้วจากนั้นผมก็คลิกเข้าไปเลยเปิด เข้าไปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยัง ติดตั้งไม่ได้นะครับ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะโน้ตบุ๊กหรือ CP เครื่องโน้ตบุ๊กเครื่องคอมพิวเตอร์เราไม่รองรับนะครับพวกนี้ต้องใช้สเปค ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรวันจันทร์ที่ 18 ที่อบต.โนนแดงเนี่ยทางทีมงานผมและทางทีมงานผมเนี่ยจะไปช่วยติดตั้งให้ แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่เขาชำนาญเรื่องโปรแกรมเนี้ยครับพาทำหรือเพื่อนๆที่ คล่องเรื่องโปรแกรมนี้ลองไปช่วยกันนะครับไปช่วยกันทำมันจะได้เสร็จเร็วขึ้นนะครับ กำหนดการเนี่ยกำหนดคร่าวๆน่าจะเสร็จสิ้นเดือนเมษาที่ลงพื้นที่นะครับเราอาจจะเสร็จเร็วขึ้นนะครับเมื่อเปิดโปรแกรมมาแล้วนะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ผมก็กากบาท เป็นหน้าต่าง เปล่าๆแบบนี้นะครับ จากนั้นไปที่ปุ่มบวกตัวนี้ครับ add data นะครับเราจะเลือก ไฟล์ ถ้าของท่านไม่ขึ้นแบบนี้นะครับให้ท่านไปเลือก โปรแกรมที่ท่านติดตั้งไว้นะครับอยู่ตรงไหนโดยปุ่มแถวเนี้ยครับปุ่มเนี้ยปุ่มนี้ก็ได้เลือกนะครับ แต่ของผมเลือกไว้แล้ว นะครับตรงนี้คือตัวเลข ระวางแผนที่นะครับระวางแผนที่ของผมจะมีอยู่2แผ่นนะครับใช้2แผ่น คือ5441 4นี่4นี่ไม่ใช่นะครับ5441 IV เลขโรมันมันก็คือ4นะครับก็คือ54414ผมเปิด ที่นี้มา ผมมาดูซิ โครงการผมตั้งอยู่ตรงไหนไม่อยู่ในแผ่นนี้นะครับอยู่อีกแผ่นหนึ่งผมก็ไป add ตรงนี้ครับ add data ใหม่ ผมอยู่อีกแผ่นหนึ่งครับคือตรงนี้54411ครับ อ๋อเดี๋ยวนะครับถ้าท่านอยากรู้ว่าแผ่นต่อไปอยู่ตรงไหนนะครับให้ท่านมาดู ที่เลขระหว่างนี้นะครับตรงนี้ นี่ครับตอนนี้ของผมอยู่ที่5441 IV IV ก็คือ4นะครับเลขโรมันผมต้องการระวางอยู่แผ่นนี้นะครับ5441i นะครับ5441i i นี่ก็คือ1ก็แสดงว่าต้องเป็น54411นะครับ54411ผมก็กด add data เลือก54411นี่ครับเปิดมา ปั๊บ นะครับมา2แผ่นละนะครับ โครงการที่ ผมต้องการนะครับบริเวณโครงการที่ผมต้องการมันอยู่แผ่นไหนอยู่แผ่นนี้นะครับอยู่ตรงไหนผมดูก่อน ซูมเข้าซูมออกใช้เมาส์นะครับใช้เมาส์ นี่เส้นทางที่ผมต้องการที่ผม โครงการของผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมต้องการแผ่นเดียวนี่แหละผมก็ปิดอีกแผ่นหนึ่งซะก็คือปิด แผ่นนี้ ตอนนี้มี2แผ่นนะ ตอนนี้มี2แผ่น แผ่นนี้กับแผ่นนี้แผ่นนี้ผมไม่ใช้นะครับแผ่นนี้ผมไม่ใช้ผมก็ปิดตรงนี้นะครับ ผมใช้แผ่นเดียว จุดที่ผมต้องการคือจุดนี้ นะครับปลายทางมาอยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ขีดเส้นให้เขาหน่อยขีดเส้นยังไงใช้คำสั่งนี้ครับ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ กดลูกศรชี้ลง เลือกคำสั่งลายนะครับก็มาคลิกเลย คลิกเลย จุดสุดท้ายแล้ว กด enter ปั๊บนะครับจากนั้นเพิ่มขนาดเส้นหรือเลือกสีคลิกขวาครับ ไปที่ property ผมเอาเป็นสักขนาด 7แล้วกันนะครับ สีผมเอาสีแดงแล้วกันนะครับกดโอเค มาแล้วครับ กด Escape ออกครับ ตอนนี้สเกลของเราอยู่ที่1:80,000เห็นไหมครับ1:80,000ผมต้องการ1:50,000ผมพิมพ์50,000หน่วย10ร้อยพันหมื่นกด Enter ครับ นี่นะครับยัง200,000อยู่เดี๋ยว เอา50,000นะครับพิมพ์50,000หน่วย10ร้อยพันหมื่นเราจะต้องตั้งค่าสเกลหน้านี้ให้ได้ก่อนนะครับ เลื่อนหาละเลื่อนหาอยู่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้1:50,000อยู่นะครับ จากนั้น ไปที่คำสั่งเราจะเขียนข้อความแล้วนะครับไปที่คำสั่ง layout นะครับไปที่ view ไปที่ layout view นะครับ มาแล้วครับจากนั้นคลิกไปที่แผนที่ ผมเลื่อน ตรงนี้มาหน่อย ไว้ให้เขียนข้อความหน่อย เลื่อนมาเขียนข้อความได้สักหน่อย นะครับ โอเคน่าจะได้แล้วนะครับจากนั้น ตัวนี้ตั้งสเกลใหม่นะครับพิมพ์50,000เราจะพิมพ์ข้อความนะครับเราจะพิมพ์ข้อความ เราใส่ใช้คำสั่ง text นะครับแต่ก่อนใช้คำสั่ง text เรามาเลือกฟอนต์ตัวหนังสือก่อน ผมใช้เป็น พื้นๆดีกว่า ไทย สารบัญ PSK นะครับ ขนาดฟอนต์ก็เป็น16ซะนะครับจากนั้นก็ตัวนี้ครับคำสั่งฟอนต์ คลิกไปนะครับ จากนั้นก็ลบตัวนี้ถ้าสมมติคลิกนะครับ ลบ ทีนี้ก็เขียนว่าตามข้อความของเขาให้มานะครับเหมือนตัวอย่าง ของป่าไม้นะครับ ดูนิดนึง เขาใช้คำว่า แผนที่โทโป แผนที่ โทโป ภูมิประเทศ อะไรก็ว่าไปพิมพ์จนเสร็จนะครับตามตัวอย่าง โอเคถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นใส่ทิศให้เขาหน่อยนะครับทิศ ไปที่ insert นะครับ ไปที่ north arrow นะครับ เลือกผมเลือกตัวนี้นะ โอเค อยู่นี่ ลากไป ตั้งค่าสักหน่อย ให้มันเหมาะสมขยาย ก็ตามความเหมาะสมแล้วกันนะครับ ได้แล้ว ทีนี้ข้างล่างก็เหมือนกันก็คำสั่งเทคเหมือนกันนะครับคำสั่งเทคพิมพ์เหมือนกัน นะครับ ก็มาใส่หมายเหตุข้างล่างเขาบอกเขียนว่าคำอธิบายสัญลักษณ์นะครับเส้นสีแดงๆนี้ก็คือ ก่อสร้างถนน อะไรก็ว่าไปตามตัวอย่างนะครับตามตัวอย่าง เมื่อเราได้แล้วนี่1 ต่อ 50,000 1 ต่อ 50,000นะครับ ทีนี้เราจะพิมพ์นะครับเราไปตรงไหนครับไปพิมพ์เราก็ไปไฟล์นะครับ ไปไฟล์แล้วก็ไปที่ export map นะครับ export map มันให้เราเลือกเราจะเซฟไว้ตรงไหนนะครับเซฟไว้ที่ผมเซฟไว้ desktop แล้วกันนะ desktop ตัวนี้แล้วกัน ตั้งชื่อ1 ต่อ 50,000 ร้อยพันหมื่น สายทาง สายทางอะไรก็ว่าไปนะครับสายทางหนึ่งแล้วกัน นามสกุลตรงเนี้ยให้เป็น PNG นะครับมันจะคมชัดที่สุดแล้วนะครับ PNG ภาพละเอียดคมชัดที่สุดแล้วนะครับจากนั้นก็เซฟ นี้เราไปดูซิ นี่ครับของผม นี่ครับ1 ต่อ 50,000 สายทาง นะครับจากนั้นก็สั่งปริ้นเลยนะครับ ก็สั่งปริ้น เปิดมานี่ครับ แผนที่1:50,000เสร็จแล้ว ไม่น่าจะนานไม่น่าจะช้านะครับ คลิปต่อไปนะครับผมจะ พาสาธิตพาทำ แผนที่ลุ่มน้ำนะครับแผนที่ลุ่มน้ำใช้โปรแกรมนี้แหละแล้วก็มีคำสั่ง เราไปที่ตรงนี้นะครับ ก็ไปเลือกเดี๋ยวผมจะพาทำดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะพาทำเป็นคลิปต่อไปคลิปนี้พอแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะนานเกินไปอันนี้ปริ้นออกมานี่ ขีดตรงเนี้ย2 เซนเป๊ะๆนะครับเป๊ะๆนะครับแล้วใช้แผนที่ตรงเนี้ยที่เราลากไว้แล้วเนี่ยไปทำเป็นแผนที่ลุ่มน้ำได้ ต่อเนื่องเลยไม่ยากนะครับตรงนั้นไม่ยากเดี๋ยวเอาคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ